สวัสดีครับวันนี้ผมมีร้านนวดอีกหนึ่งร้านนะครับที่อยากจะแนะนำให้ทุกท่านได้รู้จักนะครับบนถนนอ่อนนุชนะครับ นั่นคือร้านเฮลท์แคร์สปาสาขาอ่อนนุชนั่นเองนะครับซึ่ง อยู่ที่ปากซอยอ่อนนุชแปดสิบหกนะครับตรงข้ามกับวัดกระทุ่มเสือป่านะครับด้านซ้ายมือของผมก็จะเป็น ไปสี่แยก อ่อนนุช ซึ่งมาจากพัฒนาการหรืออ่อนนุชนะครับส่วนด้านขวามือก็จะมาจาก โรงพยาบาลศรีนทรนะครับประเวศนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปดูภายในครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ
ครับเมื่อเข้ามาข้างในนะครับด้านซ้ายมือเราก็จะเป็นอ่าเห็นเป็นเครื่องบินนะครับก็เป็น เอ็ม ดี แปดสิบสอง คาเฟ่บนเครื่องบินของเรานั่นเองครับ ด้านขวามือก็จะเป็นทางเข้าของ Healthcare Spa สาขาอ่อนนุชนะครับเมื่อเข้ามาภายในนะครับจะเห็นห้องล็อบบี้นะครับเป็นบริเวณต้อนรับลูกค้าของเราบริเวณที่สะอาดโอ่โถงนะครับมีพนักงาน ต้อนรับคอยบริการนะครับสำหรับท่านที่ยังไม่เคยมานะครับเมื่อมาถึงก็หาที่นั่งนะครับเราก็จะมีพนักงานต้อนรับนะไปคอยแนะนำ เมนูที่ท่านชื่นชอบโปรดปรานนะครับแล้วก็มีผลิตภัณฑ์ ทรีทเมนต์ต่างๆไว้ให้ท่านเลือกหลากหลายด้วยกันกลิ่นพวกอโรมานะครับ ก็สครับผิว นะครับหรือท่านที่ชื่นชอบเป็นนวดแผนไทยนะครับเราก็จะมีด้านแผนไทยแล้วก็ด้านสปาด้วยกันนะครับห้องนวดเราก็จะแบ่งเป็น ภาคเหนือภาคใต้แล้วก็เป็นจังหวัดต่างๆนะครับซึ่งการตกแต่งนั้นเราก็จะเป็น แต่งไปตาม จังหวัดของจังหวัดนั้นๆนะครับอันนี้ก็เป็นกรุงเทพมหานครของเรานั่นเองนะครับ อันนี้เป็นพญานาคนะครับสายมูนะครับหนองคายครับผม ส่วนนี้เป็นสะพานนะครับจังหวัดไหนครับ กาญจนบุรีครับอ่าเก่งมาก ครับดูห้องนี้เป็นห้องนวดแผนไทยนะครับสำหรับท่านที่ต้องการเป็นห้อง private หรือห้องรวมนะครับเราก็จะมีให้เลือกมากมายหลายห้องด้วยกันนะครับแต่ก็อย่าลืมนะครับถ้าเกิดจะมาก็ โทรจอง สามารถโทรจองห้องหรือพนักงานนวดล่วงหน้าได้นะครับ ห้องนวดของเรานี่เป็นความสะอาดนะครับบรรยากาศ มีความเป็นสปานะครับของเราได้เป็นสปาระดับมาตรฐานอาเซียน นะครับ ก็ห้องนวดเรานะครับก็ดูอันนี้จะเป็นในเรื่องของภาคเหนือนะครับจังหวัดลำปาง นะครับลำปางมีอะไรครับรถม้า นะครับ บรรยากาศแสงไฟนะครับ เสียงเพลง นะครับเพราะเพราะคอนะครับกับฝีมือมาตรฐานของการนวดที่ได้มาตรฐานพนักงานนวดของเรามีการทดสอบมาตรฐานฝีมือทุกคนนะครับเพราะฉะนั้นไว้ใจในเรื่องของสุขภาพและก็ในการมาใช้บริการนะครับนี้เป็นห้องจังหวัดพิจิตรนะครับ ยะลาเข้ามานะครับคน สายใต้นะครับสายเหนือสายอีสานเรามีหมดครับที่นี่นะครับอยู่ที่นี่ที่เดียวนะครับอันนี้ก็เป็นทางภาคใต้ของเรานะครับ โอ เก็ต ครับท่านที่ชื่นชอบในเรื่องของการ นวดอโรมานะครับสำหรับท่านที่มาสองท่านนะครับหรือต้องการจะอาบน้ำแร่แช่น้ำนมสครับผิวนะครับคอร์สทรีทเมนต์เจ้าสาวนะครับทำบำรุงผิวดูแลผิวนะครับก่อนเข้าพิธี แต่งงานนะครับเราก็มีไว้พร้อมบริการนะครับสำหรับท่านที่ชื่นชอบนวดแผนไทยนะครับนะเราก็มีห้องไว้บริการมากมาย หลายรูปแบบให้ท่านได้เลือกนะครับตามความพึงพอใจ รับรองครับมาใช้บริการที่ Healthcare Spa ของเรานั้นท่านจะไม่ผิดหวังกลับไปแน่นอนนะครับของเรานั้นมีสามสาขาด้วยกันนะครับสาขาศรีนครินทร์ สาขาอ่อนนุชและก็สาขาบางนาตราดนะครับ ชื่นชอบหรือว่าใกล้ที่ไหนก็ ติดต่อและก็สำรอง จองห้องและก็จองพนักงานได้นะครับหรือเข้าไปที่เว็บไซต์ของ healthcare spa dot net นะครับเราก็จะมีเว็บไซต์ไว้ให้ท่าน ตรวจสอบในเรื่องของราคา